ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่า พระองคุลีมาล ทำไมท่านต้องสังหารคนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนเพื่อตัดนิ้วมาร้อยคล้องคอ แล้วลำดับที่ หนึ่งพัน ทำไมถึงต้องเป็นพระพุทธเจ้า ท่านสังหารคนมากมายทำไมถึงได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในชาติสุดท้ายของท่าน วันนี้แสงธรรมนำใจเล่าเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ ครั้งหนึ่งเหล่าพระสงฆ์สาวก พากันทูลขอให้พระพุทธองค์ ทรงตรัสเล่าเรื่องราวความเป็นมาแต่อดีตชาติของพระองคุลีมาล เพื่อที่จะได้รู้สาเหตุว่า ทำไมชาตินี้ท่านถึงต้องเป็นโจรฆ่าคน ก่อนที่จะมาเป็นพระสงฆ์ที่อุดมด้วยศีลาจารวัตรงดงาม พระพุทธองค์ผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ก็ทรงประทานตรัสเล่าให้ฟังดังนี้ ในอดีตชาตินานโพ้นทีเดียว พระองคุลีมาล ได้ถือกำเนิดเป็นเต่าใหญ่อยู่ในทะเลและมหาสมุทรแห่งหนึ่ง ความใหญ่ของเต่าตัวนี้มีขนาดไม่เล็กไปกว่าปลาวาฬ โบราณอาจารย์ท่านเรียกเต่าชนิดนี้ว่าเต่าเรือน คือตัวใหญ่เท่าเรือน เป็นเต่าใหญ่แต่ใจบุญ ด้วยมีนิสัยที่ไม่ดุร้ายทำร้ายใคร มักช่วยเหลือผู้คนที่ตกอยู่ในอันตรายจากเรืออับปางให้พ้นภัยเสมอ เต่าใหญ่อดีตชาติพระองคุลีมาล ก็เวียนว่ายหากินอยู่ในท้องทะเลตามปกติอยู่ชั่วนาตาปี จนอยู่มาวันหนึ่ง พบเรือประมงลำหนึ่งเกิดอับปางลง ผู้คนในเรือต่างก็ลอยคอ แหวกว่ายพยุงตัวเพื่อไม่ให้จมน้ำ ต่างก็หมดแรงเมื่อยล้าจะตายมิตายแหล่ ด้วยจิตแห่งความเมตตา เต่าใหญ่ตัวนั้นก็ว่ายเข้าไป เพื่อให้บรรดาชาวประมงเหล่านั้น ซึ่งคาดว่ามีประมาณ หกถึงเจ็ด คน ได้พากันเกาะกระดองเต่าปีนขึ้นมาบนหลังเต่าจนครบทุกคน และเต่านั้นก็ว่ายน้ำเข้าฝั่ง พาคนเหล่านั้นขึ้นบกให้พ้นภัย แต่ด้วยเคราะห์กรรมของเต่านั้น ที่อาจจะมีเวรมีกรรมผูกพันกับชาวประมง ที่ตนได้ช่วยชีวิตเอาไว้ตามมาส่งผล ทำให้ชาวประมงเหล่านั้นเห็นผิดเป็นชอบ เกิดความโลภ ไหนๆก็ไม่ได้ปลาแล้วฆ่าเต่าเอาเนื้อไปขายก็ยังดี ด้วยความคิดชั่วช้า ขาดซึ่งความกตัญญูรู้คุณเต่าที่ได้ช่วยชีวิตตนไว้ เขาเหล่านั้นก็พากันฆ่าเต่า แล้วชำแหละเนื้อเอาไปขายให้คนในหมู่บ้านนั้น ซึ่งมีอยู่หลายครัวเรือน ทุกครัวเรือนต่างก็พากันซื้อเนื้อเต่าไปกินกัน ด้วยเป็นของแปลกหายาก และมีความเชื่อที่ว่าเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืน หากใครได้กินเนื้อเต่าแล้วจะพากันอายุยืนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสเล่าว่า คนในหมู่บ้านนั้นมีด้วยกันทั้งสิ้นหนึ่งพันคนพอดี ทุกคนเมื่อได้เนื้อเต่าไปแล้ว ก็พากันนำไปปรุงอาหารแบ่งปันกันกินในครอบครัว แต่มีอยู่เพียงคนเดียวเป็นเด็กหญิงอายุเพียงเก้าขวบที่ไม่ยอมกินเนื้อเต่า แม้พ่อแม่จะบังคับให้กินอย่างไรเธอก็คายออกมาจนหมดสิ้น เพราะเธอสงสารเต่าตัวนั้น อาจด้วยจิตวิญญาณที่ทำไว้ร่วมกันแต่อดีตชาติกับเต่านั่นเอง ด้วยบุพกรรมอันนี้แหละ ที่ทำให้ชาตินี้เต่าใหญ่ได้กลับชาติมาเกิดเป็นองคุลีมาล เมื่ออหิงสกกุมารหรือพระองคุลีมาล มีอายุพอจะศึกษาศิลปวิทยา บิดามารดาจึงส่งไปเรียนกับอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่เมืองตักกศิลา อหิงสกกุมาร เป็นคนมีปัญญาขยันตั้งใจเรียนดี มีความประพฤติเรียบร้อยรับใช้อาจารย์ด้วยความเคารพพูดจาไพเราะ จึงเป็นที่พอใจของอาจารย์มาก แต่ศิษย์คนอื่นๆเห็นท่านเป็นคนโปรดของอาจารย์ก็ริษยาพากันออกอุบาย เพื่อกำจัดอหิงสกมานพ โดยแบ่งคนออกเป็นสามพวก พวกแรกก็เข้าไปบอกอาจารย์ว่าได้ยินมาว่าอหิงสกมานพจะประทุษร้ายท่านอาจารย์ ทีแรกอาจารย์ไม่เชื่อ แต่เมื่อพวกที่สองและพวกที่สามเข้าไปบอกเรื่องอย่างเดียวกัน หนักเข้าก็กลับใจเชื่อ แล้วอาจารย์จึงหาอุบายฆ่าอหิงสกมานพเสีย อาจารย์คิดต่อไปอีกว่า ถ้าเราฆ่ามันใครๆก็จะคิดว่าอาจารย์ทิสาปาโมกข์ลงโทษมานพ ผู้มาเรียนศิลปะยังสำนักของตนแล้วปลงชีวิต ดังนี้ก็จักไม่มีใครมาเล่าเรียนศิลปะกับเราอีก ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็จะเสื่อมลาภ ดังนั้นจึงได้ออกอุบายยืมมือคนอื่นฆ่า โดยให้มานพนั้นฆ่าคนให้ได้พันคน ด้วยคาดว่าเมื่ออหิงสกกุมารปฏิบัติตามตน เที่ยวได้ฆ่าคนไปก็จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งต่อสู้ และฆ่ามานพนั้นจนได้ แล้วอาจารย์จึงบอกมานพนั้นว่า ยังมีคำสำหรับศิลปะวิชาขั้นสุดท้ายอยู่ เจ้าจะต้องฆ่าคนให้ได้หนึ่งพันคน เพื่อประกอบพิธีบูชาครูที่เรียกว่าครุฑทักษิณา มิฉะนั้นวิชานั้นก็จะไม่มีผล อหิงสกกุมารหรือพระองคุลีมาล จึงได้ออกสังหารเพื่อให้ครบหนึ่งพันคนตามคำสั่งอาจารย์ ตนได้สังหารคนได้ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน และคนเหล่านั้นล้วนเป็นคนที่กินเนื้อเต่าในชาติก่อน และกลับชาติมาเกิดเป็นคนดีและถูกโจรฆ่าในชาตินี้ มารดาของท่านองคุลีมาลทราบความ จึงต้องการไปหาเพื่อเตือนสติยับยั้งบาปเหล่านี้ และด้วยเหตุนี้แหละ ที่พระพุทธองค์ท่านถึงทรงรีบไปโปรดองคุลีมาล ก่อนที่จะฆ่ามารดาของตน กุศลบารมีที่องคุลีมาลสั่งสมไว้ในภพชาติก็มีมากมาย ด้วยพุทธญาณ ทรงอย่างรู้ในบารมีนั้นว่าถึงพร้อมแล้วแก่อรหัตผลจึงทรงไปโปรด แล้วเอ่ยพระวาจาสั้นๆว่า เราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด เพราะหากองคุลีมาลกระทำมาตุฆาตฆ่ามารดาของตน ซึ่งเป็นอนันตริยกรรม ก็จักไม่อาจสำเร็จอรหัตผลในชาตินั้นได้ และจะต้องไปรับผลกรรมที่ตนก่อ เมื่อสำเร็จอรหัตผลแล้วและปรินิพพานแล้ว กรรมต่างๆทั้งฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศล ที่ยังไม่ส่งผลย่อมกลายเป็นอโหสิกรรมไปด้วย ไม่มีเวรมีกรรมผูกพันกัน หรืออีกประการหนึ่ง ก็คือเต่าใหญ่ตัวนั้น หลังจากสิ้นสุดแห่งภาวะของเดรัจฉานภูมิแล้ว ด้วยผลแห่งกรรมดีก็ได้บังเกิดไปเป็นมนุษย์ที่มีรูปร่างแข็งแรงใหญ่โต ไม่มีโรคภัย และมีอายุยืนยาว เป็นผู้มีใจเมตตากรุณา ได้สั่งสมบุญบารมีมาอีกหลายภพหลายชาติด้วยการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาเวียนว่ายตายเกิด ทั้งในโลกมนุษย์และสวรรค์ จนชาตินี้ได้มาบังเกิดในตระกูลพราหมณ์นามว่าอหิงสกะ หรือองคุลีมาล หลังจากสิ้นพระดำรัสเล่าเรื่องราวแต่อดีตชาติของพระองคุลีมาลจบ ทรงประทานพุทธโอวาทตอนหนึ่งความว่า บาปกรรมที่บุคคลทำแล้วย่อมละได้เสียด้วยกุศลกรรม บุคคลเช่นนั้นย่อมยังโลกให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์ที่พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น หลังจากพระองคุลีมาลบวชอยู่ในสำนักของพระพุทธองค์พอสมควรแก่เวลา ได้เรียนรู้และเข้าใจในศีลและข้อบัญญัติหรือพระธรรมวินัย จนเป็นที่เข้าใจถ่องแท้ แล้วท่านก็ทรงทูลขอพระบรมพุทธานุญาต ออกจาริกไปในป่าเขาลำเนาไพรแต่เพียงผู้เดียว ถือธุดงควัตรสิบสามข้ออย่างเคร่งครัด บำเพ็ญเพียรด้วยศีลสมาธิและปัญญา และครั้งหนึ่งท่านได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี ในครั้งนั้นก็ปรากฏว่าก้อนดินท่อนไม้ก้อนกรวดที่บุคคลแม้ขว้างไปในทิศทางอื่น ก็ปรากฏให้สิ่งเหล่านั้นมาตกต้องกายของท่านพระองคุลิมาล ท่านพระองคุลิมาลศีรษะแตกโลหิตไหล บาตรก็แตก ผ้าสังฆาฏก็ฉีกขาด ท่านจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรท่านพระองคุลิมาลเดินมาแต่ไกล ครั้นแล้วได้ตรัสกับท่านพระองคุลิมาลว่า เธอจงอดกลั้นไว้เถิด เธอได้เสวยผลกรรมซึ่งเป็นเหตุ จะให้เธอนั้นหมกไม่อยู่ในนรกตลอดชั่วกาลนานนั้น เพียงในปัจจุบันนี้เท่านั้น จนในที่สุด ท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด นับว่าชาตินั้นเป็นชาติสุดท้ายภพสุดท้ายของท่าน พระอรหันต์องคุลีมาล ท่านเป็นหนึ่งในแปดสิบองค์พระอรหันต์ที่สำคัญของพระพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดองค์หนึ่ง ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนิ่นนานมาจนทุกวันนี้ พระนามของท่านจะยังคงจารึกไว้ในของพุทธศาสนิกชนตลอดกาลนาน ทั้งในเรื่องราวประวัติความเป็นมาของท่าน ในแบบอย่างของผู้ที่หลงผิดแล้วกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดี และมีคุณประโยชน์ต่อสังคม